สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนมวยทุกท่านทุกคนครับ ก็กลับมาจะเจอกับผมหมอมวยบ้านนอกเช่นเคยครับสำหรับวันนี้ก็มาเจอกันในข้อมูลเพิ่มเติมศึกมวยไทยพันธมิตร ประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง กันยายน ปี หกแปด ครับ โดยช่อง ยี่สิบสี่ ทู โฟร์ ยู ก็ทำการถ่ายทอดสดจากเวทีมวยเวิลด์สยามสเตเดียมตะวันนาบางกะปิ ตั้งแต่เวลา สิบแปด นาฬิกาไปจนถึงเวลา ยี่สิบ นาฬิกาโดยประมาณ โดยโปรโมเตอร์คุณสมหมายสกุลเมตตาพร้อมทีมงานกลุ่มพลังใหม่ ก็ช่วยกันประกบคู่มวยไว้ตามใบรายการดังนี้ครับ คู่ที่หนึ่งเพชรไดมอนด์ชอห้าพยัคฆ์เจอกับนันดินโย สอพันพังงา พิกัด หนึ่งร้อยหนึ่ง ปอนด์เท่ากัน คู่ที่สองซุปเปอร์แบงค์สอมณีวันเจอกับสิทธิ์รัก ดาบสงทางหลวง พิกัด หนึ่งร้อยสิบ ปอนด์ คู่ที่สามคู่รองประตักทองคำซินบีมวยไทย เจอกับวันพเด็จเกียรติเขาน้อย พิกัด หนึ่งร้อยเก้า ปอนด์ คู่ที่สี่คู่เอกประจำวันนี้ครับ เบอร์หนึ่งสอสละชีพ เจอกับฉลามชน ชอชมกลิ่น พิกัด หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ปอนด์เท่ากันครับ ก็เช่นเคยครับ ก่อนจะไปฟังทัศนวิจารณ์ศึกมวยไทยพันธมิตรทั้งสี่คู่ หมอมวยก็ขอกำลังใจจาก เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยจะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับ ส่วนเซียนมวยท่านใดที่ไม่ค่อยจะมีเวลาเข้าไปลุ้นไปเชียร์มวยรักมวยชอบของตัวเองในเวที หมอมวยก็ขออนุญาตแนะนำมวยพักยก พี เอ เค สองสี่ ช่วยท่านได้ครับ มวยพักยก พี เอ เค สองสี่ ระบบออโต้ได้มาตรฐานบริการดีบริการฉับไว สนใจก็แอดไปที่ ไอ ดี ไลน์ แอท พี เอ เค สองสี่ แอท พี เอ เค สองสี่ จะมีแอดมินคอยให้บริการท่านตลอดเวลา อย่าลืมแจ้งว่าหมอมวยบ้านนอกแนะนำมาจะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับ ครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับไปกันครับ ทัศนวิจารณ์คู่ที่หนึ่ง เพชรไดมอนด์ชอห้าพยัคฆ์เจอกับคู่ปรับเก่านันดินโยสอพันพังงา หนึ่งร้อยหนึ่ง ปอนด์นะครับ ทางด้านมุมแดงเพชรไดมอนด์อายุ สิบสี่ จากศรีสะเกษก็ซ้อมที่ชอห้าพยัคฆ์ครับ ส่วนสูงนี่ หนึ่งร้อยห้าสิบหก เซนติเมตร น้ำหนักปล่อยๆ สี่สิบสาม กิโลกรัม ชกมาประมาณ ห้าสิบ กว่าครั้ง เป็นมวยฝีมืออาวุธครบเครื่องนอกได้ในดี ดักสาดแข้งเตะขวาต่อยขวาเหลี่ยมจัดจ้าน ฉลาดรวดเร็วเก๋าเกม ฟอร์มสี่ไฟล่าสุดนี้ก็มีชนะคะแนนนันดินโยสอบุญมีฤทธิ์ ที่ศึกมวยไทยพันธมิตร แพ้น็อกยกสองเวลไฟรถสวยจ่าเจตที่ศึกมวยไทยเกียรติเพชร แล้วก็ ชนะคะแนน พยัคฆ์ทักษิณสอสัสิวัฒน์ที่ศึกมวยไทยพันธมิตร แล้วก็ย้ำแค้นเอาชนะคะแนนพยัคฆ์ทักษิณได้อีกครั้งที่ศึกดาวรุ่งปทุมธานีครับ ส่วนคู่ชกทางด้านมุมน้ำเงินเด่น นันดินโยสอพังงา สอพันพังงานะครับ หรือว่านันดินโยสอบุญมีฤทธิ์ตัวเดียวกันครับอายุสิบหกปีจากสุราษฎร์ธานีก็ซ้อมที่สอบุญมีฤทธิ์ส่วนสูงนี่หนึ่งร้อยหกสิบสามน้ำหนักปล่อยๆสี่สิบสามกิโลกรัมชกมาสี่สิบกว่าครั้ง เป็นมวยเข่าได้ฝีมือได้นะครับอาวุธครบเครื่องนอกได้ในเหนียวแน่นเดินเปิดเกมตั้งรับจับทางได้เดินเป็นแข็งแกร่งแข็งแรงหัวจิตหัวใจได้ปลายมั่นคงครับ ห้าไฟหลังก็มีชนะสามแพ้สอง สามครั้งหลังมีแพ้คะแนนเพชรไดมอนด์ชอห้าพยัคฆ์ที่ศึกมวยไทยพันธมิตรแพ้คะแนนเวลไฟรถสวยจ่าเจที่ศึกมวยไทยเกียรติเพชร ล่าสุด เอาชนะน็อกยกสองเวลไฟล้างมือล้างตาได้สำเร็จในศึกดาวรุ่งนอสงวนพงศ์ครับ ครับทั้งคู่นี่เคยใช้บริการกันมาเมื่อวันที่สิบสี่เมษายนปีหกแปดในศึกมวยไทยพันธมิตร รูปเกมก็เป็นฝ่ายแดง เพชรไดมอนด์ตั้งรับจับทางดักสาดแข้งดักเสียบดักแทง ส่วนนันดินโยเดินเปิดเกมปั้มรัดฟัดตีบูดุดัน แต่ก็ ไล่ไม่ทันในที่สุดแพ้คะแนนลงมาแบบน่าเสียดายครับ วันนี้ได้โอกาสแก้มือล้างตา ก็เพิ่มพิกัดเป็นหนึ่งร้อยหนึ่งปอนด์นะครับ น้ำเงินดารินโยได้สูงได้ลอยครับวันนี้ต้องลงทุนเดินแต่ต้นๆเดินบทเดินเบียดปั้มรัดฟัดตีเพื่อให้คู่ชกนี่แผ่วปลายให้ได้นะครับ แต่ส่วนตัวผมมองว่าจะเดินไปเข้าทางของเพชรไดมอนด์ครับที่รอดักสาดแข้งดักเสียบดักแทงอยู่แล้วนะครับน่าจะเป็นหนังเรื่องเก่ามาฉายใหม่ครับ ผมให้แดงเพชรไดมอนด์ชอห้าพยัคฆ์เป็นมวยรักมวยชอบระดับสองดาวครับ ไปกันต่อคู่ที่สองกันเลยครับซุปเปอร์แบงค์สอมณีวันเจอกับสิทธิ์รักดาบสงทางหลวง พิกัดหนึ่งร้อยสิบปอนด์เท่ากัน ซูเปอร์แบงค์สอมณีวันอายุยี่สิบสองจากลำปางก็ซ้อมที่ค่ายสุรศักดิ์มนตรีจังหวัดลำปางครับส่วนสูงนี่หนึ่งร้อยหกสิบสี่น้ำหนักปล่อยๆห้าสิบสามกิโลกรัมชกมาประมาณสี่สิบกว่าครั้ง เป็นมวยขวาฝีมือดีครบเครื่องนอกได้ในดีดักสาดแข้งเตะขวาต่อยขวาเหลี่ยมเชิงได้ปลายมั่นคง ฟอร์มสามข้างหลังก็มีชนะคะแนนเจ้าเสือใหญ่ชอชนะการโยธาที่ศึกมวยไทยพลังใหม่ แพ้น็อกยกสามเพชรมรกตศิษย์สองพี่น้องที่ศึกมวยไทยพันธมิตร ล่าสุดเอาชนะน็อกยกสองเพชรอันวาสอเสกสรรที่ศึกมวยไทยพันธมิตรครับ ส่วนคู่ชกทางด้านมุมน้ำเงินศิษย์รักดาบสงทางหลวงอายุสิบเก้าจากสตูลก็ซ้อมที่สอเดชพันธ์ครับ เป็นมวยเก่าเก๋าเกมฝีมือดีนะครับอาวุธครบเครื่องนอกได้ในดีแต่ว่าหายไปจากเมืองกรุงประมาณ สองปีนะครับ ฟอร์มก่อนหายไปก็มีชนะคะแนน เอฟ วัน ปอเพชรมวยไทยที่ศึกมวยไทยพันธมิตร แพ้น็อกยกสี่ฟิลพลันชัยที่ศึกรวมพลคนคลองตาลเมื่อวันที่ยี่สิบสองกันยายนปีหกห้าโน่นนะครับ ครับรูปเกมที่น่าจะเป็นแดงซุปเปอร์แบงค์สมณีวันอายุ ยี่สิบสอง เป็นรุ่นพี่ สาม ปีนะครับสภาพร่างกายดีกว่าเพราะว่าชกประจำสม่ำเสมอ ส่วนน้ำเงินสิทธิ์รักดาบสงทางหลวงรุ่นน้องได้สูงได้ลอยแต่ว่าสภาพร่างกายเป็นรอง ฝีมือดีครับต้นๆนี้น่าจะทำได้ดีก่อนนะครับแต่ไปปลาย บทเบียดโดนต่อโดนคุณทีผมที ผมมองว่าซุปเปอร์แบงค์ครับ น่าจะเป็นฝ่ายเบียดเอาชนะได้ท้ายๆนะครับผมให้ แดงครับซุปเปอร์แบงค์ สอมณีวันเป็นมวยรักไม่ชอบระดับสามดาวครับ ไปกันต่อคู่ที่สามกันเลยครับประตักทองคำซินบีมวยไทยเจอกับวันพเด็จเกียรติเขาน้อยพิกัดหนึ่งร้อยเก้าปอนด์เท่ากัน ประตักทองคำซินบีมวยไทยหรือว่าก้าวไกลเอนดี้มวยไทยอายุสิบเจ็ดจากจังหวัดตรังก็ซ้อมที่ซินบีมวยไทยจังหวัดภูเก็ตครับส่วนสูงนี่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรน้ำหนักปล่อยๆห้าสิบสี่กิโลกรัมชกมาประมาณสามสิบห้าครั้ง เป็นมวยเข่าผสมฝีมืออาวุธครบเครื่องนอกได้ในเหนียวแน่นเตะขวาต่อยขวาปั้มรัดฟัดตีบูดุดันเหลี่ยมเข่าเก๋าเกมซ้ายหน้าดีมีลูกฮึดตลอดปอดใหญ่ปลายแรงเป็นมวยฟอร์มสดครับ แปดไฟต์ล่าสุดนี้ยังสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นมีชนะเจ็ดเสมอหนึ่งครับ สามครั้งหลังก็มีชนะคะแนนวันพิชิตสมคิดดียิ่งที่ศึกมวยไทยพันธมิตร ชนะคะแนน เอ็ม สิบหก บ้านแรมบ้าที่ศึกมวยไทยพันธมิตร ล่าสุดก็นี่แหละครับเสมอกับวันพเด็จเกียรติขาวน้อยที่ศึกมวยไทยพันธมิตรครับ ส่วนคู่ชกทางด้านมุมน้ำเงินวันพเด็จเกียรติขาวน้อยอายุสิบเจ็ดจากจังหวัดสตูลก็ซ้อมที่เกียรติขาวน้อยจังหวัดสตูลครับส่วนสูงนี่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรน้ำหนักปล่อยๆก็ห้าสิบสามกิโลกรัม ชกมาสี่สิบกว่าครั้งเป็นมวยฝีมืออาวุธครบเครื่องนอกได้ในดีดักสาดแข้งเตะขวาต่อยขวาเหลี่ยมจัดจ้านกระดูกดี หลังจากหายไปประมาณหนึ่งปีนะครับปีหกแปดนี่กลับมาแล้วสองไฟต์นะครับก็มี แพ้น็อกยกสี่เด่นเมืองจันทร์ปอมงคลอินที่ศึกท่อน้ำไทยเกียรติเพชร ล่าสุดก็นี่แหละครับเสมอกับประตักทองคำซินบีมวยไทยที่ศึกมวยไทยพันธมิตร เมื่อวันที่สิบเอ็ดสิงหาคมปีหกแปดที่ผ่านมา วันนั้นก็ชกหนึ่งร้อยเก้าปอนด์เหมือนกับวันนี้แหละครับ ครับรูปเกมที่เจอกันวันนั้นนะครับ ประตักทองคำอาศัยความสดเดินบทเดินเบียดนะครับแลกเตะแลกเข่ากันดุเดือดคู่ขี้สูสีพลิกไปพลิกมา อาวุธน้ำเงินวันพเด็จนี่ดูดีกว่าแต่ว่าบรรยากาศอยู่ที่ประตักทองคำครับ จบห้ายกกรรมการชูมือให้เสมอกันมาแบบคาใจของฝ่ายวันพเด็จครับ จึงต้องมีวันนี้นะครับแบบไม่ต้องรอนานวันนี้มาเจอกันในพิกัดเดิมครับที่เดิม หนึ่งร้อยเก้าปอนด์ครับ สำหรับตัวผมมองว่าไฟที่แล้วนี่สภาพร่างกายของวันพเด็จ ก็ยังไม่เต็มร้อยเพราะว่าเพิ่งกลับมาแค่สองไฟต์นะครับ แต่ไฟต์นี้เป็นไฟต์ที่สามที่เขากลับมาร่างกายน่าจะเริ่มเข้าที่เข้าทางนะครับ ก็เริ่มคิดได้ทำได้นะครับน่าจะเบียดเอาชนะ ประตักทองคำได้ท้ายๆ คู่นี้ผมให้น้ำเงินครับ วันพเดชเกียรติเขาน้อยเป็นมวยรักมวยชอบระดับสี่ดาวครับ ครับก็มาถึงคู่ที่สี่คู่เอกประจำวันนี้ครับเบอร์หนึ่งสอสละชีพเจอกับคู่ปรับเก่า ฉลามชนชอชมกลิ่นพิกัดหนึ่งร้อยสิบเจ็ดปอนด์เท่ากัน เบอร์หนึ่งสอสละชีพอายุสิบเจ็ดจากสระบุรีก็ซ้อมที่ลูกเจ้าพ่อกุมภกันจังหวัดสระบุรีครับส่วนสูงนี่หนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรน้ำหนักปล่อยๆห้าสิบแปดกิโลกรัมชกมาหกสิบกว่าครั้งเป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องนอกได้ในเหนียวแน่นดักสาดแข้งเตะซ้ายต่อยซ้ายปั้มรัดฟัดตีบูดุดันปอดใหญ่ปลายแรงกล้าแลกกล้าลุย ห้าไฟหลังชนะสองแพ้สามครับ สามครั้งหลังก็มีชนะคะแนนทันเทพสอนรุมนที่ศึกมวยไทยพันธมิตร ชนะนอกยกหนึ่ง ชาไทยบางแสนไฟคลับที่วันลุมพินี ล่าสุดแพ้คะแนน รีบดีนมัสดอที่วันลุมพินีครับ ส่วนคู่ชกทางด้านมุมน้ำเงินฉลามชนชอชมกลิ่นอายุสิบหกจากชลบุรีครับก็ซ้อมที่โหน่งบางทรายชลบุรี ส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบแปดน้ำหนักปล่อยๆห้าสิบหกชกมาหกสิบกว่าครั้งนะครับตัวนี้ก็เป็นมวยฝีมืออาวุธครบเครื่องดักสาดแข้งเตะซ้ายต่อยซ้ายเหลี่ยมจัดจ้านฉลาดรวดเร็ว อาวุธหลากหลายปลายมั่นคงครับ เป็นมวยฟอร์มสดครับห้าไฟหลังชนะสามแพ้หนึ่งเสมอหนึ่ง สามครั้งหลังก็มีชนะคะแนน เพชรเมืองกันชห้าพยัคฆ์ที่ศึกมวยไทยพลังใหม่ แพ้คะแนนอีคิวซางสอสละชีพที่ศึกมวยไทยพลังใหม่ ล่าสุดเสมอกับพันลำสอสมหมายที่ศึกดาวรุ่งนอสงวนพงศ์ครับ ครับรูปเกมที่น่าจะเป็นสำหรับคู่นี้ทั้งคู่ที่เคยใช้บริการกันมาเมื่อวันที่ เจ็ดตุลาคมปีหกเจ็ดพิกัดหนึ่งร้อยเก้าปอนด์ต่อหนึ่งร้อยสิบปอนด์โดยเบอร์หนึ่งเป็นฝ่ายต่อน้ำหนักให้หนึ่งปอนด์นั่นเองนะครับรูปเกมซ้ายเจอซ้ายนอกกับในไฟเตอร์เจอฝีมือ เป็นฝ่ายทางฉลามชนดักสาดแข้งเตะซ้ายต่อยซ้ายเบียดเอาชนะคะแนนมาได้แบบคู่ขี้สูสีครับ แดงเบอร์หนึ่งอายุสิบเจ็ดเป็นรุ่นพี่หนึ่งปีครับเป็นมวยเข่าเดินเปิดเกมส่วนน้ำเงินฉลามชน ตั้งรับจับทางรอโต้รอบวกดักสาดแข้งดักเสียบดักแทง น่าจะเบียดเอาชนะเบอร์หนึ่งสอสละชีพได้ไทยๆย้ำแค้นได้อีกครั้งหนึ่งครับ ผมให้น้ำเงินฉลามชนชอชมกลิ่นเป็นมวยรักมวยชอบระดับหนึ่งดาวครับ ครับก็จบทัศนวิจารณ์ศึกมวยไทยพันธมิตรทั้งสี่คู่ ก่อนจะไปดูสรุปมวยรักมวยชอบหมอมวยก็ขอการแนะนำสินค้าอุปกรณ์กีฬามวยไทยครบวงจรโดยทาง YouTube ร่วมมือกับแอป Shopee นะครับให้บริการสินค้าได้มาตรฐานบริการดีบริการฉับไวราคาย่อมเยานะครับ หัวหน้าค่ายนักมวยทีมไหนสนใจก็ลองเข้าไปเลือกชมเลือกซื้อได้ตามลิงก์ที่ปักไว้ข้างล่างนี้นะครับ ไปครับสรุปมวยรักมวยชอบ ศึกมวยไทยพันธมิตรประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง กันยายนปี หกแปด นี้ครับ คู่ที่หนึ่งผมให้แดงครับ เพชรไดมอนด์ชอห้าพยัคฆ์เป็นมวยรักไม่ชอบระดับสองดาว เหลี่ยมมวย ไอ คิว มวยดีกว่าครับ คู่ที่สองก็ให้แดงครับซูเปอร์แบงค์สอมณีวันเป็นมวยรักไม่ชอบระดับสามดาว สภาพร่างกายปลายมั่นคงกว่าครับ คู่ที่สามให้น้ำเงินวันเผด็จเกียรติเขาน้อยเป็นมวยรักไม่ชอบระดับสี่ดาว เหลี่ยมมวยเก๋าเอาอยู่ครับ คู่ที่สี่ให้น้ำเงินฉลามชนชอชมกลิ่นเป็นมวยรักไม่ชอบระดับหนึ่งดาว เหลี่ยมมวย ไอ คิว มวยดีกว่าครับ ครับข้อมูลเพิ่มเติมทั้งหมดนี้ก็เป็นเพียงทัศนวิจารณ์เบื้องต้นเท่านั้นนะครับ ผลการวิจารณ์อาจจะมีผิดบ้างถูกบ้าง ถ้าเห็นด้วยก็ตามกันได้ แต่ถ้าเห็นต่างก็สวนได้เลยไม่ว่ากันครับ ขอบคุณทุกการติดตามครับ โชคดีครับ สวัสดีครับ